Kubota 3408 เป็นหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาให้เรียบง่ายแข็งแรง และใช้งานได้จริงเหมาะกับเกษตรกรขนาดกลางหรือเจ้าของที่ดินที่ต้องการเครื่องจักรที่ทนทานใช้งานได้หลากหลาย โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการทำนาและเตรียมดินเป็นหลัก มองแค่ภายนอก Kubota 3408 ก็ดูเป็นรถแทรกเตอร์ลุยงานเต็มที่โครงสร้างแข็งแรงกระทัดรัด พร้อมลุยทุกสภาพงานขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบรุ่น V 2403 MDI ให้กำลังประมาณ 34 แรงม้าฟังดูอาจไม่มาก แต่ในระดับนี้ถือว่ากำลังดีเยี่ยมประหยัดน้ำมัน และเพียงพอต่อการไถพรวนลากจูง หรือใช้งานทั่วไปในไร่นา สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบเกียร์ที่ให้มา 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอย หลังทำให้ควบคุมความเร็วได้แม่นยำเหมาะกับงานที่ต้องใช้แรงมาก หรือลุยในพื้นที่ไม่เรียบจะลากไถผ่านพรวน หรือเทรลเลอร์ก็สามารถปรับความเร็วให้เข้ากับงานได้ โดยไม่ฝืนเครื่อง จุดเด่นอีกอย่างที่ชาวบ้านหลายคนชอบคือการดูแลรักษาที่ง่ายตัวเครื่องออกแบบ ให้เปิดฝาเครื่องได้สะดวกซ่อมง่าย ใช้เครื่องมือพื้นฐานก็ทำได้เหมาะมากกับพื้นที่ห่างไกลที่ต้องซ่อมเองบ้างในบางครั้ง ระบบไฮดรอลิกก็ถือว่าดีมีแขนยกแบบ 3 จุดมาตรฐาน รองรับอุปกรณ์เกษตรทั่วไป เช่นผานไถ หรือลูกพ่วง และมีระบบควบคุมความลึกของอุปกรณ์ทำให้งานละเอียดอย่างการไถนาทำได้แม่นยำมากขึ้น อีกอย่างที่ต้องพูดถึงคือน้ำหนักตัวของ Kubota 3408 อยู่ประมาณ 1.4 ตัน ซึ่งไม่หนักเกินไปทำให้ขนย้ายง่ายคล่องตัวในการใช้งานในพื้นที่แคบแต่ก็ยังมั่นคงแข็งแรงไม่โยกเยกเหมือนรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่กว่านี้ ที่นั่งคนขับก็ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก นั่งสบายปรับได้อุปกรณ์ควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่หยิบจับง่าย มองเห็นรอบตัวชัดแม้จะไม่หรูหราแต่ใช้งานได้จริง และไม่เมื่อยหลังจากทำงานทั้งวัน สุดท้ายนี้หลายคนเลือกใช้ Kubota 3408 ไม่ใช่แค่เพราะประสิทธิภาพแต่เพราะความน่าเชื่อถือ Kubota เป็นแบรนด์ที่ไว้วางใจได้อะไหล่หาง่ายทนทาน และราคาขายต่อก็ยังดีรุ่นนี้เองก็ไม่ต่างกันมีหลายคันที่ใช้งานมายาวนานหลายปีแล้ว ยังวิ่งดีไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะใช้งานในนาขนผลผลิต หรือจัดการงานในไร่นาแบบครอบคลุม Kubota 3408 คือรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ใช้งานง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน และเชื่อใจได้จริง